สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ปางน้อยรีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็จะมามินิรีวิวนะคะ เป็นดินสอกดนะคะของ Rotring นะคะ ออกสีมาใหม่เป็นสีนีออนนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะมะปรางก็ได้รีวิวเป็นดินสอกด top five ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งแบบใช้ดีนะคะ ก็คือจะมี Rotring ด้วย แต่ว่ามันจะมีสีนีออนออกมาใหม่ ซึ่งสวยมากๆนะคะ ก็เลยจะมามินิรีวิวอวดสีกันนะคะ มีสีอะไรบ้างมาดูกัน มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ เริ่มต้นที่สีส้มเป็นสีที่มะปรางชอบมากที่สุดนะคะ นี่เลยสีสวยมากๆนะคะ สีส้มสดมากอะชอบมากมายนะคะ ต่อมาสีเหลืองนะคะ สีเหลือง ใสๆต่อมาสีม่วงค่ะ สีม่วงคนชอบสีม่วงต้องชอบมากแน่เลย มันสวยมากเลยอะสีม่วงอะ ต่อมาสีชมพู shocking pink เป็นสีชมพู shocking pink โอ้โห สวยมากๆ สีสดมาก เจ็บจริงๆนะคะ สีชมพูนี้ สีเขียว สีเขียว โอ้โห มีความนีออนมากๆนะคะ สีนี้ สวยอะ และสีสุดท้ายนะคะ เบาๆค่ะ สีฟ้านะคะ นี่ ไงล่ะ ไงล่ะ ทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ อุ๊ย นี่ ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่ เพื่อนๆชอบสีอะไรกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์บอกมะปรางบ้างนะคะ มะปรางชอบสีส้มมากที่สุดเลย โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆมะปรางก่อนใครนะคะ แล้วถ้าใครยังดูไม่จุใจแล้วก็กดคลิปอื่นๆของมะปรางได้เลย เตรียมไว้เพียบคลิกเลย